แปดโมงสี่นาทีแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับ Master เข้าสู่รายการ Met Bangkok Bright Side ซึ่งตอนนี้เรามีคุณภู guest speaker ประจำวันของเรามาอยู่ในสายกันแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแก้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้คุยกันอีกนะคะ คุณภูสนุกนะ ทุกวันอังคารได้เจอกับคุณภู
<laughs> เช่นกันครับคุณแก้ว
ทำ forward นิดนึง เอาละค่ะ วันนี้เราก็แก้วไม่ได้บอก Master ไปแล้วเราจะมาคุยกันเรื่องจิตวิทยาแห่งเงินตราตอนที่สองซึ่งตอนที่แล้วเราคุยกันไปแล้วเรื่องหนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งกัน
ใช่เลย อืมจะต้องทำอย่างไรเรามาดูกันครับวันนี้
อือฮึ
สิ่งแรกที่อยากจะบอกคือผมอยากจะเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังก่อนนะครับ
อือฮึ
คือแต่ก่อนเนี่ยผมก็ก็คือก็ได้เงินมานะครับทำงานบ้างได้มาจากทุนบ้างไปประกวดอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ได้รางวัลมาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยไม่ว่าได้มาเท่าไหร่ครับคุณแก้วก็หายไปหมดเลยนะครับคือได้มา
อือฮึ ได้หมด ค่ะ
หายหมดหายหมดเหมือนยิ่งกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนี่ตำน้ำพริกแบบปลาใส่ลมฮะคือมันแบบมันหายไปจริงๆครับแล้วก็คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจนเสมอคือไม่ค่อยมีเงินใช้พอถึงแม้มันจะมีเข้ามาแต่มันก็ไม่เคยพอที่จะทำให้เราได้ทำอะไรอย่างจริงจังใช่ไหมครับทีนี้ผมก็เลยมาลองดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงแบบจนอยู่เรื่อยใช่ไหมครับทีนี้พอมาดูดีๆเนี่ยครับเราก็ใช้หลายใช้หลายเขาเรียกว่าเทคนิคในการที่จะเพิ่มจำนวนเงินที่เข้ามาพอจำนวนเงินที่เพิ่มมันเข้ามาปรากฏมันก็หายไปด้วยเวลาที่เร็วเท่าๆกันอย่างเช่นเราก็เอาไปเลี้ยงเพื่อนบ้างเราก็เอาไปซื้อของขวัญให้คนนู้นคนนี้บ้างเราไปใช้สุรุ่ยสุร่ายที่เราก็
<laughs> อืม ค่ะ อือฮึ คือพอ ก็อยากจะใช้อะใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณย่าคือพอได้มามันก็อยากใช้แต่มันก็มันก็ไม่ได้แค่ว่าอยากใช้อย่างเดียวคือบางทีมันก็หายไปแบบเราแบบช่วยบ้างอะบางทีหายแบบอยู่ดีเราไม่ได้ดูแลมันให้ดีแล้วก็เสียเงินค่าตรงนี้ไปโดยมากเกินความจำเป็นบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมาเจอหนังสืออ่า Secret of the Millionaire Mind สิ่งที่จะพูดวันนี้เนี่ยจะมีพื้นฐานอยู่บนหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวจะลองโพสต์ดูลงไปในเม็ดนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าควรจะโพสต์หรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยกลั่นกรองออกมาเนี่ยจากหนังสือเล่มนี้เอามาให้เมสเตอร์ทุกคนนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยผมก็มาเจอหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าสาเหตุที่คนเราเนี่ยครับจนหรือว่าไม่รวยสักทีเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากจิตใต้สำนึกที่มีทัศนคติกับเงินไม่ถูกต้องโอ้โหผมผมปิ๊งเลยฮะเพราะว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเราลองดูดีๆเนี่ยในอดีตของเราเนี่ยถ้าเรายังจนอยู่แสดงว่าเราเนี่ยมองเงินเนี่ยไม่เหมือนกับเศรษฐี อย่างเช่นผมเนี่ยครับคุณแก้วผมเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าครอบครัวเนี่ยเขาแยกกันเรื่องเงินใช่ไหมครับคือตอนเด็กๆเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินตลอดสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมมองว่าเงินเนี่ยเป็นตัวซวย เงินเนี่ยเป็นเป็นสิ่งเลวร้ายที่มาทำให้ชีวิตครอบครัวอบอุ่นเนี่ยมันแตกนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องมีความทุกข์ พอผมมองว่าเงินเนี่ยเป็นความชั่วเป็นความเลวปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจิตใต้สำนึกของผมเนี่ยซึ่งจิตใต้สำนึกก็คือว่าตัวตนที่แท้จริงหรือว่า subconscious mind ของเรานะฮะซึ่งมีอิทธิพลเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราเนี่ยมันผลักเงินออกโดยไม่รู้ตัวครับคุณแก้วคือมันแบบเฮ้ยเงินเข้ามาแล้วสมมติว่าจำนวนแสนหนึ่ง เราเนี่ยผมเนี่ยพยายามที่จะผลักเงินเนี่ยออกไปจากชีวิตให้เร็วที่สุดเพราะว่าจิตใต้สำนึกผมบอกว่าเฮ้ยมันเลวมันทำให้ครอบครัวเราแตกมันทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขเอามันออกไปคราวนี้มันเลยเอาออกไปทุกวิถีทางเลยฮะไม่ว่าจะไปลืมไว้ที่นู่นบ้างเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายบ้างเอาไปให้คนอื่นบ้างเสียตรงนี้ไปใช้ตรงนี้ไปคือแย่มากนะฮะผมก็เลยมาเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วสาเหตุที่แท้จริงมันไม่ได้แปลว่าผมหาเงินไม่ได้เฮ้ยเงินมันหามาได้แต่สาเหตุคือผมเนี่ยใช้เงินออกไปเพราะว่าผมมองว่าเงินเท่ากับความซวยแล้วก็คนรวยเท่ากับคนเลวนี่คือสิ่งที่ผมมองแต่ก่อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็เปลี่ยนทัศนคติเลยครับคุณแก้วคือหลังจากวันที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ไปประมาณครึ่งเล่มเนี่ยต้องขอบคุณคนที่เอาหนังสือเล่มนี้มาให้ผมด้วยคือผมอ่านไปเนี่ยเฮ้ยเราเปลี่ยนเลยฮะเราเปลี่ยนทัศนคติเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีเงินเยอะเราก็สามารถที่จะเอาเงินนี้ไปทำสิ่งดีๆได้คุณแก้วเคยรู้จักเคยเห็นใช่ไหมครับคนที่เขามีเงินเยอะๆแล้วทำบุญอะไรเงี้ยเคยเห็นใช่ไหม
อืมเคยเห็นค่ะ คนส่วนใหญ่แล้วที่เป็นคนดีแล้วแบบมีเงินเยอะเนี่ยเขาจะชอบทำบุญกันทีละเยอะ
ใช่ใช่โอ้ยผมเจอมาเยอะแล้วฮะไม่ว่าจะทำบุญหรือว่าเอาไปให้ทุนการศึกษาใช่ไหมครับ
ๆมันเรียกว่ายิ่งให้เราก็ยิ่งได้รับใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคำนี้ต้องเอาของพระอาจารย์วอมาเสริมคุณแก้วคือพระอาจารย์วอเนี่ยท่านบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งห่วงยิ่งหายแล้วผมก็เติมเข้าไปอีกอันหนึ่งว่าถ้าเติมเขาเนี่ยเราก็เต็มคือผมเนี่ยได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ดูแลแล้วก็เคยเจอคนที่มีฐานะเนี่ยแล้วเขาเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาให้ทุนการศึกษาบ้างเขาเอาเงินเนี่ยไปสร้างสถานที่สำหรับบำบัดผู้ป่วยให้เด็กกำพร้าให้อะไรพอผมเปลี่ยนปุ๊บว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเงินเนี่ยยิ่งมีมากทำให้เรามีอำนาจหรือพลังในการทำความดีมากโอ้คราวนี้มาไม่หยุดแล้วแทบไม่ออกไปเลยฮะคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
มีแบบความเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีมากเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันต่อก็ได้ครับว่าสิ่งนั้นอ่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงนั้นอ่ะอย่างไรบ้าง
ได้ค่ะ ก็คืออันดับแรกเลยก็ต้องปรับทัศนคติ ที่เรียกว่าก็เหมือนแก้วเคยอ่าน The Book of Secrets นะคะเขาเรียกว่า
ครับ
Law of the Universe กฎของจักรวาลนั่นเอง ถ้าคุณคิดอะไรคุณก็จะได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ควรจะคิดบวกไว้นะคะ สิ่งบวกๆก็จะตามมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณแก้วเสริมให้ก่อนที่เราจะไปพักกันว่าการที่เรามองว่าเงินเลวปุ๊บเนี่ยจักรวาลจะทำทุกอย่างหรือคุณจะเรียกว่าพระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจิตใจจะทำทุกอย่างให้เราเสียมันไปแต่ถ้าเราคิดว่าสิ่งไหนดีแล้วเรารักแล้วเราชอบมันอย่างจริงใจเนี่ยจักรวาลจะให้สิ่งนั้นมากับเราครับ
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณภูต่ออีกสักครู่เดียวค่ะ
ได้เลยครับ